คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลั่นเสร็จวันไหนก็วันนั้น ตามคาดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีร่ายยาวจะทำเท่าที่ทำได้อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่านย้อนถามสื่อ ใครสักคนพาเด็กไปทั้งที่รู้ว่าเอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้นเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่จะโดนข้อหาอะไร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหนแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีหากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่านแต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่าให้ฟังแต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้เพราะการจับกุมใครสักคนหลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดยังไงสิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหาอาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไงแต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมดส่วนจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้นการแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของพนักงานสอบสวนซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นควรว่าจะต้องเพิ่มเติมและมาคุยกันอีกที แต่หากถามกลับว่าหากจะมีใครสักคนพาเด็กขึ้นไป ทั้งที่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้นและสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้แต่ทางคณะพนักงานสอบสวนก็จะมีพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไรโดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบเพราะยังคงหารือกันอยู่ขอยังไม่พูดตอนนี้ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อนเพราะเกรงว่าจะเสียหายต่อรูปคดีคดีน้องชมพู่ล่าสุดจากกรณีที่นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพลุงพลป้าแตนแห่งหมู่บ้านกกอกเดินทางไปพบนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีโดนสื่อมวลชนคุกคามและนำเสนอข้อมูลบิดเบือนทำครอบครัวเดือดร้อน นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นคนที่ออกมาขอบคุณสื่อที่ช่วยติดตามคดีน้องชมพู่ตนจึงสงสัยว่าลุงพลคนเดิมหายไปไหนแต่มาวันนี้ลุงพลกลับเล่นงานสื่อ สงสัยว่าพ่อปู่ปริจิตตะกับ แม่โสระพีต้องอยู่เบื้องหลังแน่นอนเนื่องจากเมื่อก่อนลุงพลรักสื่อมากแต่หลังจากตั้งศาลพญานาค และศาลตะเคียนลุงพลก็เปลี่ยนไปหากลุงพลไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายจะไปกลัวสื่อทำไมเพราะสื่อนำเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สิ่งที่ลุงพลกับทีมงานทำลงไป สื่อไม่ได้บอกหรือไปชี้นำ ลุงพลไปทำกันเอง เมื่อทำแล้ว สื่อสงสัย จึงทำข่าว นำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น สื่อไม่น่ากลัว ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย ขณะนี้ถ้าสื่อจะนำเสนออะไรก็ไม่ให้ความร่วมมือ และมีการพูดเหน็บแนมสื่ออยู่ตลอดเวลา หาว่าเสนอข่าวลำเอียง แต่ความจริงสื่อไม่ได้ลำเอียง เสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา เมื่อสังคมสงสัยสื่อจึงมีหน้าที่นำเสนอทุกด้าน ลุงพล จะให้สื่อทำแบบยูทูบเบอร์ไม่ได้ คนที่อยู่เบื้องหลัง ลุงพล น่าจะเป็นพวกหิวแสง พวกที่กลัวเสียผลประโยชน์ อยากฝากถึงลุงพลและทีมข่าวทุกคนว่า ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวสื่อทำไม วันนี้เมื่อสังคมสงสัย สื่อมีหน้าที่นำเสนอทุกด้านทุกมุม หรืออาการแบบนี้โดนปู่ปริจิตตะเข้าสิงแล้ว คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลเปิดเผยว่า คดีดังกล่าวน่าจะเกิดจากการฆาตกรรม 100% เป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะเดินขึ้นไป 2 กิโลเมตร ถือว่าไกลมาก และยังมั่นใจว่า อธิบดีส่งผบ.ตร.น่าจะเรียบร้อย การผ่าพิสูจน์ครั้งที่ 2 ของโรงพยาบาลตำรวจเป็นผลทางนิติวิทยาศาสตร์ คงไม่โกหกอย่างแน่นอน พยานบุคคลอาจจะโกหกได้ แต่รอบนี้น่าจะชัดเจน ตนคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ภายในหมู่บ้าน ทั้งนี้ตนมองว่าพนักงานสอบสวนน่าจะเก็บ หลักฐาน และพยานไว้หมดแล้ว คาดว่าจะออกหมายจับในเร็ววัน และคนร้าย ก็คงจะสารภาพ โดยคดีนี้ทำให้มี ประเด็น และคิดหลายอย่าง เตือนใจฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง กรณีแบบน้องชมพู่น่าจะเป็นเคสสุดท้าย จะปล่อยเด็กให้อยู่ตามลำพัง และหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอบต.จะต้องมีมาตรการในการติดกล้องวงจรปิด จะช่วยเรื่องคดีได้มาก หากเกิดเหตุขึ้นอีก ส่วนสาเหตุของการฆาตกรรม น่าจะเกิดจากการ ต้องการที่จะข่มขืน และ ฆ่าเพื่อปิดปากผู้เสียหาย ซึ่งตนมองว่าไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อน แต่ตนตั้งประเด็นว่าพาเดินไปไกลมากเกือบ 2 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามตนมองว่าไม่น่าจะมีการฆ่าปิดปากเด็ก 3 ขวบตั้งแต่ออกจากบ้าน ตนตั้งข้อสังเกตอาจจะทำให้เด็กหมดสติก่อนอุ้มไป ซึ่งจุดที่พบศพ น้องชมพู่ไม่ใช่จุดที่ฆาตกรรมอย่างแน่นอน ตนมองว่าการฆาตกรรมในการนี้เกิดจากอารมณ์พาไปและรีบจัดการกับศพให้เร็วที่สุด เพื่อนำไปทิ้งอำพรางให้ไกลจากจุดเกิดเหตุ แต่โชคดีที่พบศพน้องชมพู่ หลังจากเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาอยู่ 4 วัน ซึ่งใช้เวลานาน หากเจอศพ 1-2 วันจะทำให้นิติวิทยาศาสตร์ยังอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด หากพบศพแล้วต้องมีการ กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมด เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกับแพทย์เข้าพื้นที่ และจะได้หลักฐานหลายอย่างในที่เกิดเหตุ คดีน้องชมพู่จากบทสัมภาษณ์ที่ได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือฉายามือปราบหูดำในหลายประเด็น สำหรับบางคำถามที่น่าสนใจเช่น ใครคือคนร้าย มือปราบหูดำบอกว่าหากจะต้องวิเคราะห์หาตัวคนร้ายจากคดีน้องชมพู่นั้น เจ้าของฉายามือปราบหูดำให้ความเห็นว่า น้องชมพู่ คงจะไม่ยินยอมให้คนไม่รู้จักอุ้ม เพราะถ้าคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องชมพู่ไป น้องต้องร้องไห้ และมีคนได้ยิน เพราะฉะนั้น ผมมองว่าน้องชมพู่จะไปกับคนที่รู้จักคุ้นเคย หรือถ้าไม่ใช่คนรู้จัก คนคนนั้นต้องนำขนมหรือของเล่นไปล่อหลอกน้อง ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสงสัย และพุ่งเป้าไปว่าคนร้ายต้องเป็นคนในชุมชนนั้น เรื่องนี้ผมมองว่าสำหรับคนต่างจังหวัด เวลามีคนแปลกหน้าเข้าไปในชุมชน คนในชุมชนจะรู้หมด ฉะนั้นผมเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในชุมชน เห็นหน้ากันอยู่ปกติ คำถามถัดมาผ่านมา หลายเดือนยังจับคนร้ายไม่ได้เพราะอะไร คดีน้องชมพู่เสียชีวิตปริศนากินระยะเวลาล่วงเลยมา หลายเดือน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้นพลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่า คดีนี้ถือว่านานนะครับ เพราะณขณะนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร ซึ่งยิ่งนานวันคนในชุมชนก็จะยิ่งหวาดกลัว เพราะพวกเขาต้องใช้ชีวิตปะปนกับคนร้าย ตอนนี้เท่ากับว่าเราไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร แต่ถ้าบอกว่าคดีนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ เท่ากับว่ารู้แล้ว ว่าคนร้ายเป็นใคร แต่คนร้ายกำลังหลบหนี ซึ่งการที่เราไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร มันอันตรายกว่าการที่เรารู้ แต่ยังจับไม่ได้พลตำรวจตรีวิชัย เจ้าของฉายามือปราบหูดำแสดงความเห็นตามประสบการณ์ อีกคำถามที่น่าสนใจอีกนานแค่ไหนถึงจะจับคนร้ายได้ เมื่อถามว่าหากพยานหลักฐานยังมีไม่มากพอ โอกาสที่จะจับคนร้ายได้เป็นอย่างไรพลตำรวจตรีวิชัย ให้คำตอบว่าโดยส่วนตัวผมเชื่อว่า 80% อาจจะจับคนร้ายไม่ได้เพราะ 1 เวลาผ่านไประยะหนึ่งก็ยังไม่รู้อะไร ซึ่งไม่รู้อะไรเลย นี่อันตรายแล้ว เพราะถ้ายิ่งนานวันพยานหลักฐาน ก็จะยิ่งหายไป